มีอยู่บ่
เอาก็จังว่าท่านเด็กดอกเนี่ยละ
อ๋อ ว่าแต่มาใหม่เห็นบ่นี่
เอาหัวตะยางเขามาเจ้าเอิ้นใช่นี่เนี่ย
โอ้ เอาผู้นึงก็ทันที่ใดๆแล้วอยู่ไส
เอากระทั่งหนึ่งได้ละได้เอิ้นคอยเดิน
โอ้ได้แล้วโทรบอกกันติ
เออนี่เห็นนี่นี่
ไปโอ้มีต้นน่ะนะ
เออ
ให้เบิ่งดู โอ้ดอกงามอยู่ตัวนี้
อืม
โอ้เฮ็ดเผืองขม
อืม
โอ้ผู้อยู่ไกลขี่รถบรรพานซื้อต้นบ้านคนเขารู้แล้วว่าเขาเบิ่ง
อันพอมันว่าอันเขาเจ้าไตอยู่
อืม โอ้ได้อยู่ตัวนี้
พูดไหนให้ไปเฮ็ด
ว่าอยู่ นี่ อันนี้มันเฮ็ดหยังซะนี่
เบียร์ตัวควันไป
โอ้เฮ็ดเบียร์ก็มี โอ้พ่อแล้วได้โซ่บอกกัน
โอ้ยหามกูเตือน
กิ๊กกิ๊ก จะไปเฮาเพิ่นเซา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 จะไปเฮานี่นี่นี่ จะไปเฮาเซา ยี่ เซา อย่าเฮาพอแล้วพอแล้วพอพอ เสียสติขี้ไปนะ เอามีตัวนี่ มายังมาเฮาเพิ่นอีกต่างหากแม่นบ่แม่นเฮ็ดผมบ่ โอ้ได้อยู่ตัวนี้แม่ ไปไปไปเฮ็ดมาเฮาเพิ่นไปไป ไปเร็วโอ้ได้อยู่ตัวนี้ เอาเห็นงงๆมีแตะโดนได้อยู่ติ
อันนี้
อันนี้อันนี้มันยังไงนี่ นี่ดำนี่แม่ด่วนมันอยู่ตีนี่นี่ไหม
ใช่
นี่นี่นี่ที่ม่วงนี่
อันแม่นก็เอาแต่แม่
แม่นบ่ เออเอาแม่
ของแท้ตัวนั้น
โอ้
มันออกอยู่คนกัน
อายุใกล้ซื้อเพราะว่าเห็นคนเขาดู
อืม ไปวัดว่านั่น
เห็นคนเขาดูก็เลยว่าบ่ท่านคนดอกก็เลยว่าเขามา
ไปก็ว่างสั้นละโอ้ยอยู่ไกลปันมันบ่ได้ดอกซั่น
เอออยู่ใกล้เพราะว่าคนเขาดู
อืม
ก็เลยบ่เขามาเบิ่ง โอ้ ได้พอดเป็นถุงเลยติผู้นั้น
ผู้นั้นได้เป็นถุงนะผู้นั้น
ว้าตัวกูตัวยังเข้ามาหน่อยคักหน่อยแน่เถอะ
แต่ว่าไปเฮ็ดไปเห็นแต่ว่าได้เห็นเห็ดออก
ฮะ
ที่ไป
เอา ป้าตัว เพียงคือเอาถุงหน่อยคักแท้ เออบัดผู้ตั้งใจมาแท้ๆบ่ได้บัดผู้บ่ตั้งใจเอาถุงน้อยๆมาได้แต่ว่าเต็มถุงมานี่ คือคักคือแน่แท้
เอาก็ยังว่านั่น
โอ้อย่าให้เพิ่นดิกี้กี้อย่ามาเฮามาเฮ็ดหยังมาเฮาหนีขึ้นไปเลยไปไปเฝ้าเจียงหน้าไปอีหลาไป
อยู่หันละ แม่แม่ไปหาเห็ดว่าซั่นเนี่ยเอาเห็ดหยังอีกซั่นดอกเห็ดอัน
อย่ามาเฮาเพิ่น อืม
เห็ดขมอยู่ป่าอยู่ข้าไกลๆล่ะพะนะว่า
โอ้
เอา
ไม่ได้หลายแท้
มันก็สิเหมาะคักแท้ที่นี่ผู้หนึงมาเจ็บควันผู้หนึงได้ไหม
เออ เออ ใครอยู่ดอกไม่เก็บเลยค่ะเดี๋ยวได้เต็มตาแล้ว
มาเก็บข้าวเดียวได้เต็มตาได้ไหมเห็ดไหมมันกับพ่อมาอยู่ตัว
เออ แม่นพ่อมาตัวนี้ อืม โอ้
มึงรู้สึกจะดอกงามๆ
มาเออ มาได้จอยมาเห็นดอกไว้จอยก็คิดว่ามันสิมีอยู่ดอกเขาฝนตกแต่ว่าคิดว่ามันบ่ทันคนเพราะคนมาหลายคนมาดู
นั่นนะ ไปคิดว่าบ่มีพุ่นแล้วว่า
เออ บ่คิดว่ามันสิเกิดอยู่แต่ว่าคิดว่าคนหลายมันสิบ่ทันคนความคิดนั่นน่ะ เพราะว่ามันป่าน้อย โอ้ยจักปุระสิเตะแล้ว ฮะ ใช่ล่ะ ก็พากันย่างอยู่แถวนี้เพิ่นบ่แม่นติว่าหั่น ตามันต่างกันอีหลีดิ ตาเด็กน้อยกับตาผู้เฒ่า <laughs>
มันจะไปเตรียมเสร็จแล้ว
โอ้ยไปหาเอาถุงใหญ่ๆมาใส่ในท้องเฮ้อ ใช่ล่ะ
เฮ้ โอ้ยมันก็คือกันกับใบไม้เนาะ
เออ
โอ้นี่นี่ดอกนึง
แม่น เออแม่นเดี๋ยวนั้นได้อยู่พุ่น เอ้ากี้ จะมาเฮานี่นี่ออกไปนี่นี่ หนี
เบิ่งทางมันก็บ่คือเฮ็ดแล้วมันคือกันกับใบไม้
ห่วยมาเฮ็ดหยัง มาแล้วมาเฮาเพิ่นเยอะมาไปออกไป
ประตูวิธีนี้
มาเฮ็ดหยังมาแล้วมาเฮาเพิ่นกี้ อย่ามาเฮาไปเร็วๆเห็นบ่เพิ่นได้หลายแล้วเห็นบ่เพิ่น เห็นบ่
โอ้เนี่ย
มีดอกหนึง
โอ้ย มึงดูตาต่างกันคักบ่
เอ้ นี่ไหม
สมพ่อยายจ้อยบ่เห็นนั่นล่ะมันเป็นจังซี่ล่ะดวน
คือกันเนาะ
บ่ว่าแต่ยายจ้อยดอกเจ้าของก็หาบ่เห็นคือกัน <laughs> แต่แตกต่างกันอีหลีมันคนละตา มันตา <laughs>
นี่เดี๋ยวซึ่ง
ไป
นี่น้อย
แม่นบ่
แม่นดี
โอ้แสดงว่าเจ้าก็ตาดีอยู่ โอ้ได้อยู่ดอกเอาไปมาได้นั่นอยู่ดอก ข่อยบ่เห็นแล้วมันตามันสีเดียวกันเนาะ
คือกันกับใบไม้เนาะ
อืม
เดี๋ยวค่อยๆมาหนาเดี๋ยวนี้
โอ้ยเอานั่นน่ะเด่นนะมดนั่นโอ้เป็ดกีน้อยๆนั่นแหม
นี่เฮ็ดอิหยัง
เห็นไหม
นั่นน่ะเห็ดขาวนั่นดอกนึงเห็ดขมแม่ดอกน้อยไหมเห็ดขมเห็นบ่
เนี่ย
ครับเก็บ
โอ้แต่ว่ามันดอกน้อยว่ะนี่นี่น้ำมันนี่สองอันนี่น้อยๆนี่
มันมีกันบ่
บ่บ่ต้องให้มันไง
นี่มันน้อยนี่
มันกินก้อนบ่
นี่คือว่าสองอันน้อยๆ
เออ
แต่ว่ามันน้อยนั่นแหละโอ้บ่ยักแล้วมันน้อยเนาะ เอาเจ้าก็บ่ถืออันนำมาใส่เลยติ แค่กระตาเดียวกัน <laughs>
ว่ามันสิได้หลายกว่านั้น
โอ้ยมันลังสิเริ่มเกิดตัวนี้เนาะหัวแต่สิเกิดใหม่ดอกว่ามันยังดอกก็สิบ่เห็น
ไปเปลี่ยนพัดอยู่ดิบ่นั้นบ่เมื่อกี้ว่าสิบอกให้ปลาตาไว้ผมนี่
จะไปจะน้ำ
เปลี่ยนผัดติ
ผมมาเก็บเห็ดขาวไหม
เอาเห็ดขาวก็กินได้บ่
กินได้แล้วครับเห็ดนะ
โอ้
กินได้ก็บ่กล้ากินดอก
ว่าสิเมียผมเรามาเก็บ
เจ้าว่ากินได้
โอ้เปลี่ยนผัดให้ให้ให้เมียมาเก็บของไปเฝ้าร้าน อ้าเขาเจ้ามาเก็บเห็ดไปมาเขาเจ้าได้อีหลีนะ ได้เลย ได้จังไร
นี่น้องหวายเก็บใส่ดี
โอ้ยบ่เขาบ่บอกป้าบ่บอกพิกัดแล้วเนาะ ก็บ่บอกพิกัดแล้วว่าอยู่ไส
เกี่ยวมุนได้แ
บ่บ่ได้บอกพิกัดดอกว่าตรงใดบ่ได้บ่ได้ลงตำแหน่ง
เหียบ่เหลือเลยว่าติ
เออ ไม่ได้ลงตำแหน่งนะคะลงไปเรื่อยๆลอยๆเลย ก็บอกแต่ว่ามาเก็บเห็ด ยูคา
มดแดงก็หลาย
มดแดงกะลายเพราะมด มันหมดแตะออกไหมมันหมดแตะเป็นกีน้อย คันตาผู้เฒ่านี่หากินได้กินยากก็ดอกแต่ว่าตาเด็กน้อยได้กินอยู่ ก็ตาเขาเจ้าเคยหาเห็ด
จะมักสนามอีกแหละ
ตาผู้เฒ่าก็ยังว่ามีตั้งแต่ใบไม้แห้งได้กันไปเลย
เออสีเดียวกันไปเลย
เออ ได้เป็นเห็ดบ่มีบัดนี้
อืม แต่ยายจอยยังว่าบ่มีเห็ดเนาะ
คือกันล่ะ
<laughs> ก็สิคือกันตัว <laughs> ยายจอยว่าบ่มีเห็ดว่าซั่นก็บ่มาสิก็บ่เห็น
แต่จอยมันก็บ่ลืมตาเฮาตัว
เอ้ยก็บ่เล่นกันตัว พูดน่ะไปหากระตามาใส่ให้มันได้หลายๆไปเอากระตามาใส่บัดนี้ตาเด็กน้อยรับรองว่าหาได้อยู่แล้วล่ะ
เกือบเห็นแท้
เอาอันมื้อนั้นไปหม้อน้ำกันคือกันผู้หนึงเก็บเอาเก็บเอาแต่ว่าถ้าบ่ไปน้ำกันนี่มันบ่ได้แกงมันเอาไป
เออ
มันลูกเอาให้คือเก่าอาจารย์มันบ่ได้
อืม
ไปยังม่วนไปยันสุดป่ามันได้ดอกหนึงบ่
<laughs>
กลับขึ้นมาเลยว่าขาลาแปลงแพงมา
บ่ได้ติเฮ็ดบ่เกิดติ <laughs> เขาเจ้าไปเฮ็ดเกิดเจ้าของไปเฮ็ดบ่เกิด
เออ เออ เออแต่ว่าทางนี้เนี่ยวนเราจะอยู่บังเดียวได้แกงกับบ่ได้เลย
เออ ผู้นึงไปแล้วว่าเฮ็ดบ่เกิดบัดนี้
เออเฮ็ดบ่เกิดยากไปใช้ก็บ่มีเฮ็ด
โอ้ยมันมีมันก็มีอยู่นะมันสิเริ่มเกิดกี่น้อยนี่ก็ได้
แม่นอยู่ข้างล่างกับหลายแม่ในกอไผ่
อืม แน่มันก็บ่มันปลาใหญ่พอปานใดเนาะมันปลาบ่ทันนี่อือ
ปลาใหญ่ได้ดอกดีเด้นี่
เออแต่มันก็ออกดีอยู่ดอกถือว่าได้หลายอยู่ อืม
ขนาดมาได้สองดอกเลยนี่
โอ้ก็ได้แล้วล่ะเว้ยก็ได้แกงแล้วล่ะ
เขามันนี่
แต่แต่มื้อนั้นอันเขาเจ้าเห็นแกงเห็นเนาะโอ้ยอยากไปเก็บพะนะโอ้ยเขาเจ้าเก็บมาแต่ทางไกลเด้อซั่นดอก
อืม
เขาเจ้าเก็บมาแต่ทางไกลทางบ้านเฮามันบ่มีก็เลยว่าสิมันมันเกิดป่าอยู่คาแล้วดอก
เพราะว่าแตกกันไปใส่แมงว่าคนเนี่ย
อืม เอาได้อยู่ติ
ได้ดอกนึง
อืม
เพื่อสิพอแต่ละดอกนึง
เฮ้ยดอกเว้ยเอาไปมากก็ได้หลายดอกเว้ย
ได้หลายแล้วได้ถุงเนาะ
แม่นอยู่เห็นเห็นอยู่เห็นมารถมาจอดอยู่ ผู้มาเก็บก่อนเห็นรถมาจอดอยู่ว่าแม่ว่าแม่นผู้ใด
มันเข้าไปเป็นตาเหรอสิ
บอกคนอื่นบ่ทันเห็นเขามาเด้มื้อนี้แต่ว่าทุกมื้อมามาซุมื้อ เขาเจ้ามาจอบซุมื้อนั่นล่ะ
ทางบ้านแม่ย่ายไหม
อืม
ทางบ้านย่าย
มันมันบ่มีปลา
เขาเจ้ามาจอบซุมื้อนั่นล่ะ
มันบ่มีปลาคนเลยเจ้าสิไปหาใส่
มาเก็บเห็ดนำกันมื้อนี้หลายคนสามคนสี่คน แต่ว่าผู้ใหญ่บ่เห็นหงดอกแต่ว่าเด็กน้อยได้หลายแล้ว <laughs> เสือสิพอแต่ละดอก ผู้เฒ่าตาบ่ดี <laughs> เด็กน้อยตาดีได้เอาได้เอา เจ้าก็บ่หากระตามาตั้งหากเนาะหาไปพ้อใหญ่
ได้ครับได้ครับ
เอาสิไปอันนั้นแหม่สิ
ไปไส
สิไปยิงปลาไปตั้งหา